สิพามาเบิ่งผู้ใดมาเล่นน้ำ นะครับ ผู้ใดมาเล่นน้ำเฮา จำรถตู้ได้ป่ะพี่น้องรถตู้คุ้นๆครับ ผู้จัดการยุ้ยนิลุยชาแนล
อิ่มแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ มันมายามครับผมพี่น้องมายามหอดหนองคายบุญพี่น้องครับ
มารอบนี้มันเบาบ่เก่งบันไดบักอุ้ม
<laughs>
แม่โอเอาหยังรู้ยัดปากไว้
รอบนี้
แม่เอาหยังยัดปากมันไว้นี่มารอบนี้มันคือบ่ค่อยเบา
สายน้ำโขงกันฝั่งไทยลาวทอดยาวเป็นสาย แม่โขงจะไหลหลังคอยหล่อเลี้ยงสองฝั่งเปรียบเสมือนดวงใจ
สาวหนองคายเจ้าไปอยู่ไสนอสาวหนองคายเจ้าไปอยู่ไสนอ ยังเฝ้ารอสาวคนโก อยู่เด้อน้อง คนแล้ว ค่อยหักสาวหนองคายครับผมอุ้มลี่อภินันท์ครับ สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับผม อยู่กับผมอุ้มลี่อภินันท์ครับผมคนเก่าคนเดิมครับ เมื่อนี้ครับกาซีมาอัปเดตอีกแล้วนะครับผม อัปเดตโคกหนองนาครับผมล่าสุดหลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปมาประมาณปีหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูความเคลื่อนไหวครับผมของโคกหนองนาโมเดลครับผมอยู่ที่ท่าบ่อครับ จังหวัดหนองคายครับผมพี่น้องครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับผมพี่น้อง เราก็กำลังจะต่อเติมนะครับผมที่ บ้านเฮา ซื้อมาครับผมบ้านนอกดาว สองหลังนะครับ แล้วก็มาเพิ่มตรงกลางนะครับผมกลางบ้าน ทีมงานช่างครับ ทีมงานช่างคุณภาพครับตอนนี้ กำลังเฮ็ดฝ้าครับ ยังแจ๋วเลย นะครับ งามบ่พี่น้อง ลมเย็นสวยๆครับพี่น้องอยู่ข้างใน เดี๋ยวพามาดู มาเบิ่งน้ำครับ อันนี้ไทยแขกกันมาหลายหลาย หมูแม่โอนะครับ เพิ่นมาเล่นน้ำกัน มาเบิ่งน้ำครับพี่น้องน้ำขึ้นแล้วเด้ น้ำขึ้นครับผมช่วงเมื่อกี้ฝนตก ตลอดทั้งวันนะครับผม ปลูกต้นไม้แน่แล้วครับผม สวนมะพร้าวกับ ปลูกหมดแล้วนะครับมะพร้าวนี่ปลูกหมดแล้วครับ ตกแรงมากกับหดน้ำครับผม มีกระบวยตักน้ำย่างหดเอาครับ น้ำขึ้นเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ อ่ะบัดที่นี้ครับพี่น้อง สิพามาเบิ่งผู้ใดมาเล่นน้ำ นะครับ ผู้ใดมาเล่นน้ำเฮา จำรถตู้ได้ป่ะพี่น้องรถตู้คุ้นๆครับ ผู้จัดการยุ้ยนิลุยชาแนล
เอ๊ะรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านมายามครับผมพี่น้องมายามหอดหนองคายบุญพี่น้องครับ
มารอบนี้มันเบาบ่เก่งมันใดบักอุ้ม
<laughs>
แม่โอเอาหยังรู้ยัดปากไว้ แม่เอาหยังยัดปากมันไว้นี่มารอบนี้มันคือบ่ค่อยเบา
รอบนี้ <laughs> เมื่อยเบาแล้วฟังแต่ยายโอจมกับพ่อแล้ว
เย็นสักวันมาสั่น
ฮะ
เย็นแล้วก่อนเดี๋ยว
ให้รถเย็นสักก่อนบ่ พากันกลับเลยบ่นี่ครับ
แม่นบ่สิเมื่ออุดรซะก่อน
อ๋อ
อุดรก่อนฮะ
โอ้ เดี๋ยวอุดร
มื้อแรงสินอนเป็นหมู่ผู้ใหญ่บ้านจะคืน
ครับผม
มื้ออื่นจังสิเลงเมื่อเพราะว่ามื้อฮื้อมีงาน
นี่มาคืนบ้าน นะครับผมคืนบ้านพยาบาลฟินแลนด์ครับ ท่านนี้บ่ได้ไปน้ำค่ายากน้ำเห็ดเฮือน คืนบ้านพยาบาลฟินแลนด์ครับแล้วก็พอดี
เอาเรือมาลงเด้ออุ้มไปดับไพ่ลิน
เรือ
คืออยู่ครับ
พลาสติกนะ
แมน
เรือพลาสติกพอดี
พอดีแม่โอเพิ่นไป ร่วมนะครับผมขึ้นบ้าน
เบากระซ่า
ก็เลยได้ส่วนกันมาจากไหนบ่นี่นะครับ
เจ้าลงผู้เดียวแต่ก็ ว่างได้แล้ว
กินข้าวแล้วครับกินข้าวอิ่มแล้ว
เอาแม่ลูกเอาแม่เอาไปให้
ฮะ
เป็นเสียโรงงานอยู่จังไม่ยกเอา
แม่
โซฟาใหม่ครับ
สิสร้าง
เนี่ย ซื้อมาแต่จักปีแล้วพุ่น
เอาไป
ฮะ
เอาไปเลย
เว้าผู้เดียวนี่แหละ
ได้รถบ่
บ่แม่นไลฟ์สดถ่ายวิดีโอ
อันนี้มันง่ายมาจากที่บ้าน
บ่ได้ถ่ายวิดีโอมาเป็นปีแล้วครับ <laughs>
ตอนมา
บ่ค่อยมีเวลาว่างนะครับเรื่องบ่มีมือกล้องบ่มีหยัง
แม่ว่ามันเก่าแล้วเพื่อนใหม่
เลยเอา ถือโอกาสอัปเดตถือว่า มื้อนี้ มื้อ พี่น้องมายาม พี่น้องเฮามายามครับ
เนี่ยอุ้มโอ้ดิบอกเครื่องปั่นไฟ
นี่ครับเครื่องปั่นไฟ คันนี้คันติดแอร์เด้ โซล่าครับตัวนี้เครื่องโซล่าเลยครับ
ไอ้บีเจ็ดเลยดิ
เครื่องเงียบเลยตัวนี้
มันใส่ดีเซลธรรมดาบ่ได้ใส่ได้นะบีเจ็ด
ดีเซลธรรมดานี่แหละครับเดี๋ยวผมสตาร์ทไปเบิ่ง
ตายยาก
ธรรมดา
บ้าน
เป็น B10 ได้
ป้ โอ้โหกันครับ
เป็นโต เสียงเงียบ
ใส่ได้ไหมนี่ใส่ย่ำขึ้นบ่
แมนมันเงียบกว่า
ใส่ย่ำขึ้นบ่
บ่แล้วครับใส่งามเฮ็ดงานใส่พวก ไฟฟ้าหนักๆจังซี่นะครับ
สมัยกี้แบบห้อยดังบ่ต้องห่วงหมุนหมุนเบิดเลย
<laughs> มื้อนี้มันเฮ็ดมาดี
คือมือเงียบแห้งว่ะ
เอาย่ำขึ้นมาใส่ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ครับ ยังก็เสียบพัดลมนอนอยู่นี่ ผมนอนได้3คืนแล้วคืนแรกนอนผู้เดียว เงียบดีลมเย็นช่วยๆครับอากาศ
เนาะอากาศเย็นแรงมาก
ไอ้ซุปต้นไม้ใหญ่มากข้างล่างก็
ดี
ในการนี่แหละวิวงาม
จะพาลำใหญ่ซุปเผาใหญ่เนี่ยงามหมดเลย แบบงามหมดเลยอินทผลัมใหญ่กับมันอะไรใหญ่เนี่ย เลี้ยงปลากันเนาะ
น้องใหม่ก็ร่มดีนะ บรรยากาศดีนะ
น้ำใสแห้งวะ
โคกหนองนา
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
แต่ที่เขาแพงอะไรเนี่ย
ไอ้ถัง
เฮ็ดแพ้บ่
ความร้อยป่ะ
ย่ามันเพิ่นสิเอามาเฮ็ดแพอยู่ครับพวกกับ
บ่เอาทางชิโร่
ถังเอามาตารีสอร์ทถังอันซุ่มนี่นะครับ
น้ำยาครับผม
น้ำยาปลาพนุ่มรีสอร์ทมันหลาย
เอาอันทางชิโร่มาเฮ็ดจังบ่หัว
สิเฮ็ดแพน้อยแพหยังบ่จักแล้วครับ ของหมูน้ำเพิ่น พอดีเพิ่นมาขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผม
งานครับผม
นอนแต่วัน
พี่โอ๊ตพี่เยานะครับ โอ๊ตเยาชาแนล
ฝากติดตามด้วยครับด้วย FC อุ้มดีเนาะ
ครับ
ติดตามด้วยนะครับ
จักบ่ฮู้ว่า FC ผมจักยังบ่ยังอยู่เลย
นั่นแหละก็แล้ว
<laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปลงดนละ
ลงดูต่อลง
มันไปหาเสียต่อมมาหรอเสียต่อมชั่วโมงนี้โพดน้อยเดียวนี่ห้วย
ดูลงดู
มันเป็นแสน
เดี๋ยวสิไปแวะอยู่ครับสิไปแวะอยู่
ครับผม
มีโอกาสว่าง
ไปเรียน
มีโอกาสมาเล่นบ้านสวน
ๆครับ ถือโอกาสยามไปส่องเบิ่งบ้านนำ
ซื้อเหล้าขาวสู้กิน
ฮะ
โอ้คิดพ้ออยู่เดะดอกขาวอุบล บ่ได้กินดนล่ะ
โอ้ยพี่บ่แม่นหลอกเขา
อันนี้หนองคายครับ
น้องไข่ดิ
โอ้ว่ะ
อ๋อน้องไข่
มันคนละรสชาติกับเฮาเด้
เด้ในมันเมืองที่ไหน
ยโสอำนาจนี่อุบลบ่เนาะ
เมืองที่ไหน
แม่นครับ
น้องไข่ดิ
อุบลเนี่ย
อุบลเลือดได้อุบลหอม
กรุงเทพกับพวก
น้องไข่อยู่
นคร
มาบนเพื่อนแหละ
ปฐมบ่
ขำจังหวัดไปเลย
ครับผม
บัดนี้มื้อแลงก็สินอนอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านบ่ครับ
นอนเป็นบุญเป็นอันเป็นเรื่องปัญญา
โอ้นอนเพิ่นให้ซุ่มให้เย็นนำเพิ่น
เป็นแต่เพื่อน มันจะกลับแล้วมันนี่ ยาก เราบ่ยอม
อยู่เย็นกินซุ่ม
ให้กลับแล้วกลับให้กลับแล้วกลับรถแล้วไป
ครับ
ไปจะกลับอยู่นี่ยังรถแล้วไป
<laughs>
คัดบ่ได้วันนี้
บัดนี้ทีมงานเฮามาหลายบ่ครับ
บ่
ก็มีแต่ทีมงานนั่น
ไอ้โนด
สี่ครับ
โนดตัวเล็กกับตัวเล็ก
อ๋อ
เย็นกับจาน
ทีมงาน พวก
กับอัน
วิดีโอที่เฮานี่บ่
กับไอ้ ตุ้ยนั่น ปืนไปมาหลายที่บ้านเขาจะพี่น้องเขาจะ เนี่ย
ว่ามันสิมาไล่สดบ่แม่นตัวนี้ ว่าสิไล่สดนำมื้อแลงบ่แม่น ทีมงานบ่ได้มาน้ำหลายติ
บ่ได้มาเขายาก
อะไรว่านว่าอะไรว่านอะไรขายของ
เอาลูกมานำซั่นบ่ เอาลูกมานำ เดี๋ยวพุ่นติซั่น
ยากมากยากลูกค่าลูกเขา นอนได้ความแล้วตื่นเช้า อยากนอนได้เยอะไปเลย จอเสื้อแนวกินเดินเครื่องดื่มอยู่
มาแต่สักเดือกพุ่นติซั่นครับจักโมงไหม
โอ้มาตะวัน
ผมว่าผมนอนทางอยู่
โอ้แต่ว่าตื่นเด็กตื่นเตรียมงาน ครับ
อิ่มปัญหามันอิ่มเลยเดินทางขับรถเนี่ยอยากนอน
อิ่มกับแอร์เนี่ยมันคืออะไรมันทำปฏิกิริยาอยู่ตานะ
อ่า
อยากไปช่วยอยากนอนวัน
อิ่มกับแอร์เนี่ยทำปฏิกิริยาอยู่ตา
คันกินอิ่มๆเนี่ยเดี๋ยวเริ่มเอาแล้ว หนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อนเนี่ย
ไปจอด จัดหา แนวดม
หาแนว
รักนอนได้ว่าหันเข้าเบียร์รักแก่ลง
นะ
ฉันเป็นพ่ออายุนี่เขาบอกให้เป็นเนี่ยก็เปิดอยู่กับเมื่อในบ้านผมผ่าไปเบิ่งไกล
พอเราไปเล่นกีฬาไก่ชนอยู่ครับพอท่านไปเล่นกีฬาไก่ชนอยู่
แม่ไม่ต้องดูเลย
โอ๊ยแรงแรง
เดี๋ยว มาอีกรอบหนาต้นไม้ก็ใหญ่แล้ว ยังสิเย็นกว่านี้ครับ
คนลืม
เอาผ้าห่มเด็ก
ห้องไหนหนู
แล้วก็ตอนนี้จะเดินทางต่อครับ เดินทางต่อไปอุดรครับ นอนอยู่ น้ำปุยบานฟินแลนด์ก่อนนะครับ
แม่นั่นน่ะ
เอาแม่ก็บ่ขึ้นละ
แม่จะไปเองแรง
กลับไป
มันใจง่ายอยู่ดิอ่ะ มันใจง่ายอยู่ดิ
เดินทางปลอดภัยครับผม ต่อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ
เจอกันครับเจอกันเนี่ย
ครับผม
ไหนคนหน่อยนะ ครับ
กลับแล้วครับพี่น้องเพิ่นกลับแล้ว
ไอ้เยี่ยมวัดตะกูลแล้วเหรอ
นะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันนะครับ วันนี้ก็ ถือโอกาสอัปเดต นะครับผม ส่วนของโคกหนองนาด้วยนะครับผมแล้วก็ พี่น้องมายามพร้อมเนาะนะครับ ทางทีมงานมายามพร้อม ถือว่าให้ได้เบิ่งหลายๆแนวเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมพอกันมาคลิปหน้ากันแล้วกันครับผมอุ้มดีพี่นั่นสวัสดีครับ เป็นเบียกต่อกันครับพี่น้องครับ